สวัสดีครับสำหรับ QOOMAISTUDIO นะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะมา อัปเดตนะครับ ความคืบหน้าของนี่นะครับโรงอาหารนะครับ ของน้องชายนะครับ ที่เราทำ Snaplock ไปนะครับ ในครั้งที่แล้วนะครับนี่ครับวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับ Snaplock นะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีการเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าตัวเขากำลังเชื่อมอยู่ นี่นะฮะ ที่เพิ่มไปนะครับ ตรงนี้ที่เพิ่มไปนะครับ ตรงนี้ก็มี ผนังเบานะครับ ที่เป็นสังกะสีนะครับ ตรงนี้ก็จะคือจะใส่เป็นแผ่นทั้งหมดเลยนะครับ ผนังเบาตอนนี้ก็ เชื่อมโครงด้านหน้านะครับ นี่กำลังจับระดับวัดอยู่นะครับ เบา นี่นะฮะส่วนอันนี้ก็คือ เหล็กที่ซื้อมานะครับ ก็จะเป็นแนวร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้ นี่คืออะไรนะครับ ตรงนี้คือประตูนะครับ ความกว้างเท่าไหร่นะอันนี้
80 เมตรพี่
80
82 เมตร
80 คูณ 2 เมตรนะครับ ประตูนะครับ ทางขึ้นตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นกระจกเนาะกระจกตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Snaplock นะครับ นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ ดู อันนี้เราก็จะลองเทคไปเลยนะครับ เราจะไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็จะ เป็นโครงสามเหลี่ยมขึ้นมา เดี๋ยวจะ พาไปดู จากด้านบนนะครับ เราไม่ได้ขึ้นไปนานแล้วนะครับ บ้านอาจจะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราทำไปด้วยจัดไปด้วยนะครับ ไปดู ชั้น2ของเราดีกว่านะครับ ครับพอเราขึ้นมาชั้น2นะครับ เราก็จะเจอหลังคา Snaplock ที่เราได้ทำการเชื่อมไปแล้ว นี่มองจากด้านบนนะครับ ลงไปนะครับ มันเชื่อมอยู่นะ นี่ก็ด้านหลังของ โรงอาหารนะครับ ก็จะเป็น บ่อปลาคาร์ฟนะครับ นี่ครับ กำลังเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนะครับ เจ้าตัวเขาก็กำลังเชื่อม ดูด้านในก่อนนะครับ ผมว่าข้อดีของแผ่น Snaplock นะครับ ก็คือข้างในเนี่ยครับ มันเรียบนะครับ ก็คือบางทีเราทาสีอย่างเดียวแล้วเราไม่ต้อง ทำเพดานก็สวยดีเหมือนกันนะครับ แต่ทำดีกว่านะครับ เพราะว่า เวลาโดนฝนเสียงมันจะดัง นี่ให้ดูเขาทำการจับระดับถ่ายระดับแล้วก็เชื่อมนะครับ ใส่คิวเทบ่หรือว่าเหล็กฉาก อ๋อเหล็กกล่องเพื่อใส่เนี่ยนะใส่กระจกอ่ะ นี่ครับ ก็มาดูถอยดูไกลๆนะครับ ก็จะเป็น ทรงประมาณนี้นะครับ ถ้าเราถอยมาดูไกลๆนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนใส่ Snaplock เสร็จนะครับ จะสวยงามนะครับ นี่ก็ ไปก่อนนะครับ อาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับ เพราะผมเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ดูแล้วอาจจะ แสบตา ก็คลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับ อัปเดตความคืบหน้านะครับ Home and Garden นะครับ เดี๋ยวจะมีการจัดสวนจัดอะไรในอนาคตอีกนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย